ดอกใหญ่ๆเอาไปนึ่งจิ้มแจ่วดีกว่าเนาะทุกคน แล้วเดี๋ยวเอาแบบดอกเล็กๆไปใส่แกงดีกว่าเนาะ จ้ำแจ่ว เอาจ้ำไข่ต้ม อืม อืม
It's wet.
Oh, it's red as well. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Ida Family ค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นช่วงเวลาเย็นๆค่ะกำลังจะเตรียมทำเมนูอาหารสำหรับเย็นนี้นะคะ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูโปรดของแม่ออนด้วยนะคะ ทุกคนคะถ้าเกิดว่าใครยังคิดเมนูสำหรับเย็นนี้ไม่ออกนะคะ แม่ออนแล้วก็น้องนาราอยากจะชวนทุกคนนะคะ มาทำเมนูนี้ทานด้วยกันค่ะ นั่นก็คือเมนูแกงเปรอะค่ะทุกคนก็เนี่ยค่ะเราได้ฟักทองมานะคะ ลูกใหญ่มาก อันนี้ก็คือเป็นช่วงที่แบบว่าช่วงที่ผ่านมามันจะเป็นช่วงฮาโลวีนเนาะแล้วก็ที่เนี่ยค่ะจะมีฟาร์มฟาร์มฟักทองเนี่ยหลากหลายชนิดเลยค่ะ เยอะมากๆ เราก็เลยไปซื้อที่ฟาร์มมาค่ะ อันนี้ค่ะจะเป็นแบบพันธุ์ที่
It's so
คล้ายๆคล้ายๆของไทยเลยค่ะ
How can we even?
มันจะแบบออกมันๆหวานๆนะคะ ถ้าเกิดพันธุ์อื่นเนี่ยมันจะแบบไม่มีรสชาติค่ะเอาไว้ให้เด็กๆเล่นกันนะคะ
How can we even?
แต่ว่าอันนี้จะเป็นพันธุ์สำหรับไว้ทานนะคะ อร่อยมากค่ะ เราก็ไปเหมามาประมาณสิบกว่าลูกนะคะ แล้วก็เก็บไว้ทานเป็นปีเลยค่ะ เก็บไว้ในเอ่อการาจนะคะโรงเก็บของเนาะ เนี่ยนะคะ เราก็เตรียม วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เข้ามาหั่นมาซอยในห้องนี้นะคะ เพราะว่ามันมีไฟสำหรับผิงด้วยเนาะด้านหลังมันก็จะได้แบบอุ่นๆเนาะอืม ก็เมนูแกงเปรอะของเราวันนี้นะคะ ออนก็จะใส่ฟักทองนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ นางเอกของเรา นางเอกของเราไม่ใช่หน่อไม้นะคะ หน่อไม้นี่คือเป็นพระเอกนะคะ หน่อไม้ของเรา จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า ใส่ไปสองถุง แต่ว่านางเอกของเราค่ะทุกคน คือแบบอยากจะโชว์ให้ดูมากๆเลยค่ะ ดูนี่สิคะ ดูนี่ค่ะทุกคนค่ะ ดูนี่ค่ะ ดูนี่ค่ะ
Can I touch it too?
ดูความใหญ่ของนางค่ะ จะ ใส่
Can I touch it too?
ใส่ เขาเรียกว่าเห็ดนางรมนะคะ หรือว่าเห็ดนางฟ้านะคะ อันนี้ค่ะ คือมันเกิดขึ้นที่รั้ว หลังบ้านของพวกเรานี่เองค่ะทุกคน เมื่อวานเนี้ยค่ะไปซื้อของแล้วก็กลับบ้านมาก็ดึกๆเนาะมืดๆ แฟนก็เลยบอกว่าเฮ้ยนี่เห็ดเธอเห็ดเขาก็เขารู้ว่าเราแบบสนใจเรื่องเห็ดแต่เราไม่กินหรอกสนใจเก็บเก็บมาแล้วก็ไม่กล้ากินนะคะ วันนั้นก็เลยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมีเห็ดขึ้นที่รั้วบ้านเรา เราก็ไปดู มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเหมือนเห็ดนางรมจังเลยอ่ะแต่เราก็ไม่แน่ใจเพราะว่า เห็ดอังกฤษอ่ะถ้าถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจจริงๆออนจะไม่กล้ากินนะคะออนกลัวแบบเป็นเห็ดตายเบื่อเนาะเพื่อนที่เขาแบบไปกินเก็บกินเป็นประจำแล้วเขาเก็บมาให้กินเงี้ยก็จะกินด้วยแต่ถ้าเกิดว่าตัวเองเก็บเองเนี่ยจะไม่กล้ากินนะคะ ก็เลย เมื่อคืนก็เลย ถ่ายรูปไว้นะคะแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนดูนะคะว่าอันนี้มันคือเห็ดอะไรมันกินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เสียดายมากเลยค่ะทุกคนไม่ได้ถ่ายวิดีโอค่ะไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนเก็บเห็ดมาให้ทุกคนดูนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะมีรูปภาพมา แล้วก็มีอันนี้มายืนยันค่ะดูสิคะ คือมันใหญ่มากดอกเห็ดนะใหญ่กว่าหน้าแม่ออนอีกนะคะดูดูดูเอาให้ดู เนี่ยค่ะ เออมันใหญ่มากค่ะทุกคน จนแบบว่าลง Facebook เนาะคือแบบด้วยความที่ภาษาบ้านเราคือสะออนมากไม่เคยเห็นเห็ดอะไรที่มันแบบ เห็ดนางรมมันดอกใหญ่ขนาดนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันขึ้นอยู่ที่เสารั้วหลังบ้านบางคนก็อย่าไปกินนะอย่าไปกินนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัวแล้วก็เป็นห่วงเรานะคะแต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่ามันคือเห็ดนางรมมันคือเห็ดนางฟ้านะคะกินได้กินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีหลายเสียงยืนยันว่ากินได้นะคะวันนี้ก็เลยจะลองเสี่ยงดูค่ะทุกคน พามาดูจุดเกิดเหตุค่ะทุกคน เนี่ยนะคะมุมนี้เลยค่ะ เสานี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ เมื่อคืนนี้มันมืดนะคะตอนเก็บเห็ดก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดู ซากมันอยู่ตรงนี้นี่นี่เลยกอใหญ่ๆมันมาจากมุมนี้ค่ะ อันนี้เป็น ไม้โอ๊กนะคะเป็นเสาไม้โอ๊กนะคะ ยังเหลืออีกนิดนึง คือแบบเออเสานี้มันอยู่มาตั้งหลายปีแล้วอะค่ะแต่ว่าปีนี้เป็นปีแรกเลยนะที่ได้เก็บเห็ดนางรมเห็ดนางฟ้าเนี่ย แล้วก็ดอกใหญ่มากด้วยแล้วไม่ได้เอาเชื้อเอาอะไรมาวางเลยนะคะมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอะ ดีมากๆเลย เดี๋ยวเอาเป็นลังเราก็จะมาแกงใส่หน่อไม้นะคะก็คือรวมๆแกงเปรอะนะคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะเราไม่ได้ใส่หมดเนาะเราก็จะแบบ เนี่ยเวลามันลูกใหญ่แบบนี้มันผ่ายากมันต้องแบบมีลีลาท่าทางในการผ่านิดนึง อืม เดี๋ยวจะเฉาะให้ดูนะคะ ว่าข้างในมัน เป็นยังไงเนื้อมันจะหนาขนาดไหนนะคะสีมันจะสวยไหม เนี่ยลูกขนาดนี้ค่ะ ลูกละสองปอนด์ห้าสิบหรือคิดเป็นเงินไทยก็ลูกละประมาณหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ดูสิคะทุกคน เนื้อสีเหลืองหนาใช้ได้เลยนะคะ
You.
อ่า แล้วก็ รสชาติมันจะออกมันๆนะคะ คือไม่มันเท่าแบบฟักทองพันธุ์ไทยเนาะ แต่มันแบบใกล้เคียงถือว่าใช้ได้เลยนะคะสำหรับการมาอยู่เมืองนอกแล้วก็ได้ทานแบบรสชาติ ความอร่อยขนาดนี้นะคะ ถือว่าแบบสุดยอดเลยนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าซื้อพันธุ์ไทยโดยตรงนะคะ ก็ลูกหนึ่งนะคะ ลูกเล็กๆเองตกลูกละประมาณเจ็ดร้อยนะคะ นะคะ แพง อันนี้ลูกใหญ่ๆ ลูกละร้อยนะคะ ถือว่าแบบคุ้มค่ามาก
Okay.
เอ้าโดนมูฟสิ พอไปเห็นก็แบบตุนไว้เลยค่ะ ประมาณสิบกว่าลูกค่ะ เอาไว้แบบเก็บไว้ทานได้เป็นปีเลยเนาะ มันไม่เสียง่ายเนาะ นารานะคะ เป็นตัวช่วยนะคะ เป็นผู้ช่วยแม่ครัวนะคะ จะทำเมนูนี้เนาะ ส่วนคุณพ่อเด็กๆนี่ก็คือไปทำงานนะคะ ไปทำงานช่วงเย็นเนาะ ถามว่าไอด้าหายไปไหน ไอด้าหายไปไหนเหรอคะ เดี๋ยวพาไปดูไอด้านะคะทุกคน นี่แน่ นางอยู่นี่ค่ะ นางหลับสนิทสิทธิ์สายหน้าค่ะทุกคน นางหลับแล้วค่ะ เย็นมาก็คือกินนมนอนนะคะ แต่ว่านอนนี่เหมือนกับว่าเป็นการงีบแค่นั้นเองค่ะ ประมาณชั่วโมงนึงเดี๋ยวก็ตื่นแล้วนะคะ แล้วก็เข้านอนอีกทีประมาณสามทุ่ม อ่า แต่ตอนนี้ก็คือวันหนึ่งนี่ก็จะมีช่วงงีบประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ นางก็จะนอนที่ประจำของนาง อ่า อันนี้คือครัวของเรา เนี่ยนะคะ ฟักทอง แกะเอาไส้ออกเอาเม็ดออกแล้วนะคะ เนื้อหนามากเลย เดี๋ยวเรามาปอกเปลือก ปอกเปลือกออกบางๆนะคะ ไม่ให้มันได้แบบความเขียวเนี่ยยังอยู่เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเขียวๆเนี่ยค่ะ ตรงระหว่างเนื้อเหลืองๆกับเขียวๆเนี่ย มันจะอร่อยมากตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นจะพยายามแบบ ซอยเปลือกออกบางๆนะคะ ไม่เอาออกเยอะเนาะ มันจะได้มีวิตามินอยู่ในนี้ด้วยเนาะ นอกจากจะทำแบบกับข้าวนะคะ ใส่แกงหน่อไม้แกงเปรอะแล้วเนี่ย เอาไปทำแกงบวชเนาะ บวชฟักทองอะค่ะ คงจะอร่อยน่าดูเลยเนาะ โอ้โห garden ของนารา นารา make garden นะคะเนี่ย
So
ครีเอทีฟมากเลยนะคะ
the
ไอเดียเขา
so the beans, it the put it on top of here, but
โอ้ย
it keep running over. So I put it in the circle like this.
อ่า yeah
And then I put these two to decorate it, and then put this one to make a pile.
อืม อืม so that your garden เหรอคะลูก beautiful garden clever girl มาถึงช่วงที่นารารอคอยนะคะ ช่วงนี้นาราจะชอบมากนะคะ เป็นช่วงที่เขาจะได้ลงมือตำปะปะยาป๊อกป๊อกแต่อันนี้ไม่ใช่ปะปะยานะคะ เป็นการตำข้าวเบื่อค่ะทุกคน อ่ะจัดเลย จัดเลย อืม นี่แน่ท่านั่งก็แบบอุ้ย สวยงาม ตำแรงๆ ตำเร็วๆ <laughs>
Bang, bang, but, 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 but. What?
เวลาทำกับข้าวถ้าเกิดว่าได้ตำอะไรแบบนี้นี่คือเขาจะไม่พลาดนะคะ เขาจะเป็นคนช่วยตำเนาะ Nara Ida นะ ไม่ว่าจะเป็นการตำข้าวเบื่อหรือว่าตำกระเทียมนะคะพวกนี้ ปกติถ้าเกิดไอด้าแบบ ไอด้าไม่นอนหลับไอด้าก็จะมาช่วยตำเนาะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวดู รู้สึกว่าจะตื่นละ
Finish.
เสียงตำนี่ปลุกนางนะคะ นางจะตื่นขึ้นมาช่วยตำไหม
Heavy.
That's it. ว้าย ตื่นแล้วค่ะ ตื่นแล้วโอ้ยหน้าตา ไอด้า come on help mommy เด้อ อ่ะ come on come to help mommy เร็ว look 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 what นาราด้วย คนบางคนตื่นนอนขึ้นมาเวลานี้นะคะ อารมณ์ไม่ joy ค่ะ ตื่นนอนช่วงเย็นๆนะคะ ประมาณห้าหกโมงเย็นเนาะเวลานอนช่วงนี้เนาะมันจะงัวเงีย อารมณ์ไม่ joy ที่บ้านจะบอกว่า ไอ ตื่นนอนเวลานี้จะเหมือนกับผีบ้า เป็นบ้า เป็นบ้านอนเนาะ แม่บ้านอินเตอร์ก็ประมาณนี้นะคะ ใช้ย่านางผงนะคะ แทนใบย่านางสดเนาะเพราะว่าย่านางสดมันหายากค่ะ เวลาเขาเอ่อมีขายที่ร้านไทยเขาก็จะนำเข้าอาทิตย์ละครั้งนะคะ บางทีเราทำกับข้าวเนี่ยมันไม่ตรงกับเวลาที่เขานำเข้าอย่างเงี้ยค่ะ มันก็หาซื้อยาก ก็เลยมีแบบผงไว้ใช้นะคะ ก็สะดวกไปอีกแบบนึง อยู่เมืองนอกนี่อยากทานอะไรก็ต้องทำกินเองนะคะ จะไปหาซื้อที่ตลาดนัดเหมือนบ้านเรานี่ก็ไม่มีนะคะนี่เนาะ ประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นนี่ก็คือเข้าบ้านปิดบ้านเงียบเลยค่ะ ข้างนอกนี่ออกไปนี่คือมืดตื้อแล้วก็เงียบกริบเลยนะคะ ไม่มีตลาดไม่มีคนเดินไปเดินมาอะไรเหมือนบ้านเราเนาะ น้ำข้าวเบื่อ ใส่เยอะๆเลยนะออนชอบอะไรที่มันแบบข้นๆอ่ะอืมจะใส่ลงไป ตัวเลย ให้มันหนืดๆเลย ชอบ ฟักทองใส่ลงไปเลย ใส่เยอะๆ
Mommy, pick up.
หน่อไม้ใส่ลงไปเลย มีอะไรก็ใส่ใส่ลงไปนะคะ
Mommy, pick up.
มาแล้วค่ะเจ้าตัวป่วนมาแล้วนะคะ พอตื่นนอนนี่คือจะแบบ จะทำตัวแบบ ตัวยุ่งอะค่ะเป็นตัวยุ่งตัวปวดตลอด คือจะไม่ให้แม่ทำอะไรง่ายๆนะจะแบบ mommy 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 pick up mommy mommy pick up แม่อุ้มหน่อยแม่อุ้มหน่อยวางไม่ได้ ตื่นนอนขึ้นมาจะงัวเงียแล้วก็จะแบบขี้อ้อนนะคะ ถ้าปล่อยให้ร้องก็แบบเสียงดังลั่นข้างบ้านเขานะคะก็เออ ต้องอุ้มเนาะ ต้องอุ้มเนาะ อืม นี่มาดูเห็ดกันค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอก <laughs> สะออนคักสะออนคักดอกใหญ่มากดูดิดอกใหญ่มาก ดอกนี้ยิ่งใหญ่ ดอกนี้ยิ่งใหญ่มากค่ะ ใส่แกงหน่อไม้หมดเลยคงคงเยอะไปเนาะ กะว่าเดี๋ยวจะเอาไปนึ่งบางส่วนนะดอกใหญ่ๆนี่จะเอาไปนึ่งแล้วก็จิ้มแจ่วเนาะ แล้วเดี๋ยวเอาแบบดอกเล็กๆไปใส่แกงดีกว่าเนาะใส่เห็ดลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลย หม้อใหญ่ๆกินคนเดียว สามีและลูกไม่กินด้วยนะคะเขากินไม่เป็นแต่ดีเลย ไม่ต้องมาแย่งกิน ของโปรดนะคะของโปรดราคาแพง <laughs> นี่ใส่ลงไปในหม้อแล้วส่วนหนึ่งนะคะนี่ยังเหลืออีกนะคะดอกใหญ่ๆนี่ยังเหลืออยู่นี่อีกนะคะทุกคนเอาไว้นึ่งจิ้มแจ่วค่ะอืมอย่างนี้เลยยัมมี่ยัมมี่ What is for? Pick up. Mm.
Baby, baby.
Baby, baby. Who's that?
Baby, baby.
<laughs> Baby, baby. ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลย เขาบอกว่า แกงเปรอะหม้อนี้นี่เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมค่ะของโปรดเลยนะ ของโปรดเลยกินได้ทุกวันไม่มีเบื่อค่ะผักเยอะมาก ดูสิคะเป็นไงล่ะสีสัน เต็มหม้อล้นหม้อเลยค่ะทุกคน หม้อเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายท้ายสุดแล้ว ปรุงน้ำปลา น้ำปลาร้าแล้วก็ผงชูรส ไม่โชว์ให้ดูนะคะ ใครชอบมากก็ใส่มาก ใครชอบน้อยก็ใส่น้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย เพราะฉะนั้นแล้วแต่นะคะ อันนี้คือได้รสแล้วนะคะ ปรุงครบแล้ว สุดท้ายก็ใส่ ชะอม ผักขา ผักพูดเพราะ อืม หน้าตาใช้ได้ไหมล่ะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวเย็นนี้นะคะ แกงหน่อไม้ไข่ต้มแล้วก็แจ่วบองค่ะ Yeah, eat it อ่ะ ฮะ อืม นาราเข้ามา อ้ำเหรอลูก อยากจะลองนี่ เห็ดนางรม แกงหน่อไม้นะคะ แต่ว่ากินเห็ดนางรมก่อนเนาะ รสชาติเห็ดนางรมเลยนะคะ เคี้ยวกรุบกรุบ อร่อยมากค่ะ มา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  ลูกก็ยากยากแม่จะกินข้าว ก็ให้อุ้มอุ้มอุ้มอยู่นั่นแหละ ไม่อุ้มก็งอแงค่ะ มันจะเป็นบางช่วงเวลาเนาะ บางทีเขาก็ดี เขาก็น่ารัก บางทีเขาก็แบบ อืม ฉันจะกินข้าวอะไรเงี้ย อืม อร่อยมากค่ะ แจ่ว จ้ำแจ่ว แล้วจ้ำไข่ต้ม อืม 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 รส อะไรอ่ะ